การจะเปลี่ยนจากเกษตรเคมีนะครับ มาเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ใช้เคมีกันเยอะเหลือเกินนะครับ อาจารย์มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
เราใช้ เคมีเนี่ยก็เหมือนกับการปรับ สิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับพันธุ์
ครับ
นะครับ เช่นเราใส่ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยก็มีธาตุสำคัญที่ ต้นไม้ต้องการหรือพืชต้องการ เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ใช่ไหมถ้าเราเห็นว่าพืชชนิดนี้ต้องการโพแทสเซียมเยอะ เราก็จะไปหาปุ๋ยโพแทสเซียมมาใส่
ครับ ครับ
ถ้าต้องการฟอสฟอรัสเยอะเราก็ไปเอาปุ๋ยฟอสฟอรัสนะฮะ มันเป็นการปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับพันธุ์นะ ซึ่งเป็นวิธีการที่แพงแล้วก็แข่งขันยากนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือการเกษตรที่เรียกว่าใช้ตลาดนำ ตลาดต่างประเทศเป็นตัวชี้นำให้เราปลูกนู่นปลูกนี่ นะแล้วเราก็นึกว่าเราปลูกสิ่งที่ตลาดต้องการเนี่ยเราจะมั่นใจว่าขายได้แน่ แต่เราลืมไปว่าขายแล้วมีกำไรหรือเปล่า
ครับ
บางครั้งก็บางปีเนี่ยมันปลูกได้ล้นตลาด ขายก็ขาดทุนนะฮะมันขายทั้งน้ำตา แล้วก็หยดเลือดของเกษตรกรไป
ครับ
นี่เป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่เกษตรกรเรายากจนมาตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเทศที่เป็นตลาดเนี่ยเขาก็อยากได้ของถูก เขาก็ส่งเสริมหลายประเทศนะไม่ได้ส่งเสริมประเทศไทยให้ปลูกอย่างเดียว นะครับ ส่งเสริมประเทศที่จนกว่าประเทศไทยอีก แล้วก็มาแข่งกันว่าใครจนกว่ากัน นะประเทศที่จนที่สุดคือต้นทุนถูกที่สุดเนี่ยชนะ
ครับ
เราก็แข่งกันความจน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจนในเกษตรของเราก็จน ถ้าเรายังใช้ตลาดชี้นำอยู่อย่างนี้ ตลาดต่างประเทศชี้นำอยู่อย่างนี้ เกษตรกรเราในทัศนะผม ไม่มีวันพ้นจากความยากจนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมาเป็นการเกษตรที่เราเรียกว่าเราเป็นการเกษตรที่เน้น
ครับ
การเกษตรที่พัฒนาพันธุ์ เพราะพันธุ์เนี่ยพันธุ์พืชเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไร
ครับ
ถ้าเราได้พันธุ์ที่เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมหมายถึงที่ดินที่เราจะใช้ปลูก นะครับ ความสูงต่ำ ระดับจากน้ำทะเลนะครับ อุณหภูมิ
ครับ
ร้อนเย็นแสงแดด ปริมาณน้ำฝนอะไรเนี่ยนะครับ ความลาดเอียง ความร่วนซุยของ ที่ดินที่พืชต้องการเนี่ย ถ้าได้พืชที่เหมาะสมกับที่ดินแต่ละแปลง ใกล้เคียงที่สุดนะไม่อาจจะไม่ 100% เนี่ยนะครับ พืชเองก็ปรับตัวได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ผลผลิตที่สูงโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ย และใช้ยาฆ่าแมลงน้อยมาก เพราะถ้า สิ่งแวดล้อมเหมาะกับพันธุ์ พันธุ์เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย พันธุ์จะแข็งแรง โรคแมลงจะน้อยมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ การที่เรียกว่าเกษตรเคมีเนี่ยก็คือเกษตรที่เรียกว่า